มหาอุทกภัยที่เชียงใหม่นะครับท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ Facebook กองทุนพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ โพสต์ข้อความว่าวันเสาร์ที่ 5 ตุลาคม 16 นาฬิกา ก็คือ 4 โมงเย็นเมื่อวานนี้ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จเป็นการส่วนพระองค์
ลงพื้นที่บริเวณชุมชนคลองแม่ข่าจังหวัดเชียงใหม่ส่งประทานข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มข้าวกล่องและสิ่งของต่างๆให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เนื่องจากสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ยังสูงมากทั้งนี้ยังทรงช่วยชาวบ้านและนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ติดอยู่ในพื้นที่ออกมาไม่ได้ก็นำส่งไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัยและนำชาวต่างชาติส่งสนามบินเชียงใหม่ค่ะ
ขณะที่อย่างที่บอกไปนะครับเชียงใหม่ วิกฤตในรอบ100 ปีจริงๆนั่นก็เพราะว่าตั้งแต่กลางดึกวันศุกร์ ต่อเนื่องเมื่อวานนี้วันเสาร์ พอเช้ามืด น้ำก็ล้นพนังแล้วก็ทำให้พนังบางส่วนแตก ในเขต เมืองเชียงใหม่ก็คือแม่น้ำปิงหลังจากสูงขึ้นต่อเนื่องเร็วกับแรง กระสอบทรายที่เทศบาลนครเชียงใหม่ทำไว้ป้องกัน ไม่สามารถที่จะเอาอยู่ น้ำทะลักเข้าตัวเมืองไหลตามกันตลอดแนวแม่น้ำปิง ไล่เรียงตั้งแต่พนังที่ตำรวจภูธรภาค 5 นี่ก็ท่วมไปรอบที่ 2 เมื่อวาน เชียงใหม่แลนด์ใจกลางเศรษฐกิจย่านกาช้าเชียงใหม่ รวมถึงกระสอบทรายริมแม่น้ำปิงที่กั้นเป็นพนังไว้แตกออก น้ำทะลักเข้าท่วมตลาดวโรรสหรือว่ากาดหลวงตลาดต้นลำไย ท่วมผิวถนนร้านค้าบ้านเรือน และขยายในวงกว้างยังไม่เคยมีมาก่อน จุดที่ไม่เคยท่วมมาก่อน ทั้งถนนสายช้างม้อยท่าแพลอยเคาะสีดอนชัยเจริญเมืองแก้วนวรัตน์สี่แยกสารเด็ก ถูกน้ำท่วมเต็มพื้นที่ ทั้งที่ไม่เคยท่วมมาก่อน ท่านผู้ชม ช่วงสายเมื่อวาน นักข่าวไปสำรวจถนนช้างม้อยต่อเนื่องไปถึงตลาดวรรสหรือกาดหลวง ระดับน้ำ60 เซนถึง60 เซนถึง100 เซนก็หมายถึง1 เมตร บางจุดเมตรครึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้น เต็มพื้นที่อย่างรวดเร็วตั้งแต่พนังกั้นน้ำแตก น้ำปิงก็ทะลักเข้ามา ชาวบ้านซึ่งเป็นผู้ประกอบการร้านค้าเพื่อเป็นย่านการค้าหลักของตัวเมืองเชียงใหม่บางส่วน ไม่สามารถจะย้ายรถมอเตอร์ไซค์ออกมาได้ทันรวมถึงรถยนต์ ถูกน้ำท่วม เกือบมิดหลังคา รถจักรยานยนต์จมน้ำต้องหาเชือกมาผูกรั้งไม่ให้ไหลไปกับสายน้ำ และ
น้ำที่ไหลมาตามถนนช้างม้อยตัดใหม่ก็ยังมีกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวนะคะชาวบ้านที่เข้าออกก็ต้องระมัดระวังในจุดนี้เป็นพิเศษระดับน้ำเพิ่มขึ้นประมาณชั่วโมงละ 3-5 เซนค่ะ
เจ้าของร้านธนาโอชาร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังบนถนนช้างม้อยคุณธนรัตน์บอก นี่เป็นน้ำท่วมใหญ่ในรอบ100 ปีเท่าที่เคยฟังพ่อฟังแม่มา ประสบกับตัวเองเมื่ออายุครบ60 ปี มันแรงกว่าปี48กับปี54
ตู้เย็นเสียหายแต่อย่างอื่นเรายกขึ้นมาก็มีก็ต้องปล่อยตามนั้นนะคะของที่มันแบบเก็บไม่ได้อะก็ปล่อยพวกของแห้งนะคะ
อืม ออเดอร์ที่เขาสั่ง
อ๋อก็ต้องยกเลิกค่ะพรุ่งนี้มีปอเปี๊ยะสดที่วัดกุเตานะคะ
ล่วงหน้า ยกเลิกหมดเลย
ค่ะน้ำนี่จะเริ่มเข้ามาตอนเที่ยงคืนตี 2แล้วตอนนี้ขึ้นมาเรื่อยๆ
แล้วตอนปี48ที่มันท่วมมันถึงหน้าร้านไหมครับเจ๊
ก็หน้าร้านแค่ไม่ถึงแต่54เนาะที่ว่าเยอะค่ะแต่ปีนี้เยอะที่สุด
อ๋อ
เอาไม่อยู่กันทุกคนค่ะ
ท่านผู้ชม ก็ขยายวงกว้างออกไปอย่างต่อเนื่องท่านผู้ชมฮะ ไม่ว่าจะเป็นโซนที่เข้าท่วมตอนบนของแม่น้ำปิงก่อนถึงตัวเมือง5 กิโล ซึ่งถือเป็นจุดที่สูงที่สุดของเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ และเทศบาลตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมือง นักข่าวรายงานว่าถ้าจุดนี้ท่วมแปลว่าพื้นที่ในตัวเมืองหนักที่สุด ทั้งนี้ทั้งนั้น ตะวันตกของแม่น้ำปิงก็วิกฤตหนักในเขตเทศบาลชุมชนหลายชุมชนนับกันไม่หวาดไม่ไหวท่านผู้ชมฮะ ชาวบ้านจำนวนหนึ่งต้องลุยน้ำลอยคอออกมาหนีน้ำท่วม ใครที่ยังอาศัยอยู่ในบ้านก็ต้องลอยคอกันออกมาหาซื้ออาหารกับน้ำดื่มเข้าไปตุนไว้ที่บ้าน ทั้งนี้ทั้งนั้น ท่านผู้ชมฮะ กาดหลวงมีภาพบางช่วงบางตอน ก็คือตลาดหลวงนั่นเอง เมื่อวานนี้ ท่านผู้ชมครับ มีแม่ค้าในกาดหลวงชื่อคุณมิมิหรือ ใช่ไหมน่าจะใช่ ตอนเที่ยงเมื่อวาน น้ำทะลักลงไปในชั้นใต้ดินขณะที่เธอกำลังลงไปใช้ใต้ดินเพื่อจะเก็บของ จะเห็นว่าน้ำเต็มพื้นที่ แม่ค้าหลายคนที่เปิดร้านเสื้อผ้าเร่งเก็บสินค้าใส่ถุงพลาสติกเพื่อจะขนย้าย
นี่จะสภาพใต้ดิน ลงไป ไม่ได้แล้ว เต็ม มิด
ว่ายน้ำเข้าไป
จม อันนี้คือ
ไม่มี เบอร์พี่ครูเขาเหรอไม่โทรหา
บอกอยู่นะแต่ไม่รู้เขาย้ายของขึ้นแล้วมั่ง เพราะว่าหลังจากนั้นเราก็มาวุ่นๆกันไปได้บอกอย่างนั้น แบตก็ไม่มี ถ่ายให้ดูก็ไม่ได้
อีกท่านหนึ่งเป็นแม่ค้า 11:30 น.เมื่อวานนี้กำลังลงไปชั้นใต้ดินเหมือนกัน แล้วก็ได้เห็นภาพแบบนี้ฮะ
โอ้โต้
น้ำไหลผ่านลงบันไดชั้นใต้ดินด้วยความแรงและเร็วต่อเนื่อง
โอ้โต้เขาไปหมดแล้ว
และต่อมาบ่าย 2 โมงเธอโพสต์ภาพนิ่งภาพนี้น้ำเต็มจนมิดเพดาน ท่านผู้ชม นั่นแปลว่าตอนแรกที่ลงไปได้ 11 โมงครึ่งจะเห็น และพอผ่านไป2 ชั่วโมงกว่ามิดเพดานชั้นใต้ดินแบบนี้ อาคารสำนักงานเทศบาลนครเชียงใหม่ใกล้กับกาดหลวง มีท่านหนึ่งเอารถมาจอดใต้ดิน เผยแพร่คลิปวิดีโอขณะน้ำปิงล้นทะลักและลงใต้ดินอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีร้านพาณิภัคโพสต์คลิปภาพกว้างให้เห็นตอนบ่าย 3:40 นาทีเมื่อวาน
บริเวณสะพานจันทร์สมตลาดวโรรสนะคะก็ยังหนักน้ำปิงล้นท่วมสูง1 เมตรร้านค้าได้รับความเสียหายค่ะ แม่ค้าในพื้นที่บอกว่าไม่คิดว่าน้ำจะสูงขนาดนี้หนักที่สุดนะคะก็น่าจะเป็นร้านขายผ้าเมตร ได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากค่ะน้ำมันไปเลอะผ้า
ท่านผู้ชม นี่ฮะ นี่ด้านนอก บ่าย 3:40 นาที สะพานจันทร์สมตลาดวโรรส ท่วมสูงเป็นเมตรแบบนี้ เจ้าของร้านซึ่งเป็นร้านขายผ้าเมตร เธอบอก คงต้องทิ้งทั้งหมดอ่ะพอซักคงซักไม่ออก นอกเหนือจากนั้นท่านผู้ชม เอาเป็นว่านี่คือสถานการณ์บางส่วนเมื่อวานในจุดสำคัญของเขตเศรษฐกิจเชียงใหม่คือกาดหลวง ล่าสุดเช้านี้ หลังจากระดับน้ำปิงในแม่น้ำปิงลดลงต่อเนื่อง 7:30 ที่ผ่านมา นักข่าวเราไปสำรวจธนพงษ์โสภาตลาดกาดหลวง ลดลงจากเดิมประมาณ1 คืบ
แต่ก็ยังคงท่วมเต็มพื้นที่กาดหลวงนะคะน้ำยังคงสูงเลยระดับเข่าจะอยู่ที่ 40-50 เซนนะคะ
นี่ฮะ ร้านค้าต่างๆปิดทำการ พ่อค้าแม่ค้าย้ายออกไปจุดที่ปลอดภัย แต่บางส่วนเริ่มกลับเข้ามาหาทางทำความสะอาดและดูสถานการณ์ร้านตัวเอง บางคนเฝ้าร้านตั้งแต่วันแรก คุณส้มเจ้าของร้านรองเท้าเฝ้าร้านตั้งแต่วันที่น้ำมาพอน้ำลดเริ่มเข้ามาทำความสะอาดสำรวจความเสียหาย เธอบอกว่ารอบนี้ หนักจริงๆเพราะรอบก่อนหน้าน้ำไม่ถึงร้านของเธอหมายถึงรอบที่แล้ว
ค่ะ
ครั้งนี้แรงกับเร็ว เฉพาะในร้านเนี่ยสูงถึงเลยเข่าหน้าร้านเอวฮะ ตอนนี้ลดลงอย่างที่บอกไป ถามว่าทำยังไงตอนนั้น น้ำมาทำอะไรไม่ได้เก็บไม่ทัน เก็บได้แค่บางส่วนเพราะบางส่วนลอยไปกับสายน้ำ ตอนเห็นน้ำมาแล้วทำอะไรไม่ได้ มันเหนื่อยใจมันเสียใจ นี่เป็นโซนเศรษฐกิจของเมืองเชียงใหม่ มันเหนื่อยจริงๆขายไม่ดีอยู่แล้วและยังมาเป็นแบบนี้ ขอฝากไปถึงนายกรัฐมนตรีให้เข้ามาช่วยประชาชนหน่อย
โอ้มันมาแรงอ่ะมันเอาอย่างมาตัดเลยเยอะมาก เก็บข้างล่างเก็บขึ้นทันเนี่ยแต่ข้างล่าง ร้องไห้ตลอด โอ้โหร้องไห้อย่างไรรู้สึกใจเสียใจมากๆเลยทำอะไรไม่ได้ รอบแรกมันมาขึ้นนะ รอบแรกมันมาตรงนี้เลยรอบนี้มาขึ้นเต็มเลยพึบเลยจะเก็บของขึ้นมันไม่ขึ้นไม่ทันอ่ะก็เลยก็ ปล่อยมันอย่างเงี้ย หมดเลยหมดตัวกัน หลายวันเขาว่าหยุดหลายวันอยู่มั้ยไม่รู้เนี่ยขี้โคลนมัน ก็เลยมาทำความสะอาดก่อนเนาะ มันเหนื่อยอ่ะ ขายก็ไม่ดีอยู่แล้วไงก็มาเป็นอย่างนี้อีกเหนื่อยมาก แล้วทำไงดีต่อเนี่ย จะมีใครมาช่วยไหม
ฝากได้ครับฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้
เหรอ ฝากใครอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
บีอยากฝากใครพิเศษไหมรัฐบาลนายก
นายกนั่นแหละ
ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีแพทองธาร โพสต์ข้อความ ผ่านโซเชียลนะครับท่านผู้ชม ถึงสถานการณ์เชียงใหม่ที่เกิดขึ้น โดยระบุว่าได้ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมเชียงใหม่ด้วยความเป็นห่วง
และได้รับรายงานอย่างต่อเนื่องนะคะ เบื้องต้นได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและสัตว์โดยด่วน 13 นาฬิกาดิฉันได้รับแจ้งว่าขณะนี้น้ำกลับลงลำน้ำแม่แตงแล้ว
อันนี้คงจะหมายถึงที่อำเภอแม่แตง
ค่ะก่อนหน้านี้มีการลำเลียงช้างขึ้นที่สูงแต่เมื่อระดับน้ำเริ่มลดแล้วไม่มีช้างที่แช่น้ำจึงปรับแผนไม่ต้องเคลื่อนย้ายสัตว์แล้วก็ได้จัดเตรียมยารวมถึงเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ หลังจากนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ได้จัดกำลังเข้าไปฟื้นฟูบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบเพื่อให้ทุกคนกลับมาอยู่ในภาวะปกติโดยเร็วและให้ทุกหน่วยงานเฝ้าจับตาสถานการณ์ต่อเนื่องโดยเฉพาะใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้พี่น้องชาวเชียงใหม่ที่ต้องการความช่วยเหลือก็ติดต่อที่ 1567
ท่านผู้ชม มีภาพ เมื่อวานนี้ การเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยบางส่วน อย่างที่ถนนเจริญเมืองวัดเกตอำเภอเมืองเชียงใหม่ ปอเต็กตึง ภาพเข้าไปประคองหญิงชรา ฝ่ากระแสน้ำท่วมตอนนั้นระดับหัวเข่าตอนที่ออกมาแล้วมายังจุดปลอดภัย รวมถึงอพยพคนอื่นๆขึ้นเรือ ที่เจ้าหน้าที่เตรียมมาไว้
ครับไปเลยครับผมเหยียบเชือกไว้ให้แล้วผมเหยียบเชือกไว้แล้ว ไปเลยครับไปเลยครับไปเลย ผมปล่อยเชือกนะครับระวังเชือกนะครับ
พูดถึงปอเต็กมีไหม
ถนนเรียบรางรถไฟครับถนนเรียบรางรถไฟแต่พิกัดเดี๋ยวรอก่อนนะเดี๋ยวแจ้งให้ทราบอีกครั้งเพราะ ยังไม่รู้แน่นอน
นี่ฮะ อำเภอที่อยู่ติดกัน อย่างสารภี ไหนๆปอติ๊กตึงไปดูต่อกันเลยท่านผู้ชม ก็ปรากฏว่า เข้าไปช่วยผู้ประสบภัยที่ติดอยู่เช่นเดียวกัน
เดี๋ยวบอกทางผมครับผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกครับ
ได้ คนท้องไป แม่เอาแม่ไป
ผมขออนุญาตยกนะขออนุญาตยกวันนี้ข้ามหัวนะครับ
ครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงตรงนี้ได้เลยพี่
พื้นที่บ้านป่าสักของอำเภอสันป่าตอง คุณเอกพันธ์บริฤทธิ์กับร่วมกตัญญูร่วมกับกู้ภัยขุนพลรวงข้าวสายเหนือ อพยพประชาชน ต้องอุ้มคุณยายลงเรือที่เตรียมเอาไว้เพื่อนำไปสู่จุดปลอดภัย เพราะน้ำท่วมสูง
ค่อยๆให้แม่นั่ง
ค่อยๆก้าว
โดนประคองแม่ไว้
คุณยายจ๋าค่อยๆก้าว พี่โดนประคอง นั่นแหละ ระวังลื่นคุณยายระวังลื่น โอเคสวยงาม
นะครับช่วยนะครับเอา นี่เป็น ทุกคนส่งกำลังใจด้วยกันนะครับ
ที่เขาเปิดประตูไว้ให้
ใช่ครับ
เอามืออ้อมบัตเก็ตไว้บนเอามืออ้อม
ท่านผู้ชมฮะ แม้กระทั่งที่อยู่โรงพยาบาล ขออนุญาตดูภาพที่โรงพยาบาลเมื่อวานนี้ซึ่งผู้ใช้ TikTok ท่านหนึ่ง ท่านโพสต์ ดูซ้ำสักนิดหน่อยท่านผู้ชม ว่าน้ำมันเข้าหนักขนาดไหน โรงพยาบาลลานนาสามเมื่อวานนี้กลางวัน ก็ได้เห็นภาพกู้ภัยสว่างพะเยาร่วมกับกู้ภัยอินทรัตน์เชียงใหม่
เอาเรือเข้าไปช่วยลำเลียงผู้ป่วยค่ะและผู้ที่ต้องการออกจากพื้นที่น้ำท่วมนะคะ
ถ้ามีเคสอ๋อโจ๊กมาโจ๊กมาอยู่ตรงหลังไม่
การลำเลียงช่วยเหลือผู้ป่วยท่านผู้ชมครับ ก็จะเห็นเป็นภาพไม่ใช่ เป็นภาพ อพยพผู้ป่วยโรงพยาบาลลานนา3จะเห็นเลยนะฮะ ออกซิเจนยังใส่อยู่เลย ต้องเอาลงเรือเนี่ย
ค่ะ
ส่วนภาพนี้ เป็นภาพกู้ภัยเมื่อช่วงดึกที่ผ่านมาอย่างที่ว่าครับทุกผู้ชม เรารายงานเอาเป็นว่าตอน6 โมงเช้าที่ผ่านมา ท่านผู้ชมฮะสถานการณ์ปภ.เชียงใหม่ก็ได้ยืนยันกับสื่อสารมวลชนเพราะเมื่อวานนี้มันมีข่าวลือ ซึ่งลือกันว่าน้ำ จะสูงขึ้น เป็นประกาศออกมาซึ่งผมพยายามจะตรวจสอบอยู่เนี่ยเพราะเป็นประกาศเมื่อวานนี้ตอนบ่าย 2 โมง 5 ตุลาคมว่าน้ำปิงขึ้นสูงสุด
เที่ยงคืนถึงตีหนึ่งค่ะคืนนี้ก็คือ 5-6 ตุลาคม
แล้วใช้คำว่า
สูงกว่าตลิ่งชั่วคราว 1.6 ถึง 2 เมตร
นั่นทำให้ในส่วนของหัวหน้าจัดการภัยพิบัติมช.อาจารย์ชูโชคอายุพงษ์ท่านระบุนะครับท่านผู้ชม โพสต์เมื่อคืนนี้ 3 ทุ่มว่า
อย่าเชื่อข่าวลือยืนยันระดับน้ำปิง P1 เชียงใหม่จะทรงตัวไปสักระยะแล้วค่อยลดลงตั้งแต่พรุ่งนี้เช้า
ซึ่งนั่นก็เป็นภาพอย่างที่เรานำเสนอไปว่าเริ่มลดลงแล้ว
ค่ะ
แต่มันยากกับการจัดการเพราะน้ำมันแผ่ขยายออกมาในวงกว้างแล้วท่านผู้ชม กระทรวงสาธารณสุขเมื่อวานนี้รายงานข้อมูลเบื้องต้น ว่า จากอุทกภัย ช่วง 1-5 ตุลาคม เกิดน้ำหลากที่เชียงใหม่และน้ำปิงเพิ่มสูงขึ้น พบผู้เสียชีวิตแล้ว2 ราย ชายคนหนึ่งอายุ 40 ปีถูกไฟดูดและหญิงอายุ 33 ถูกดินโคลนถล่ม อันนี้เป็นกรณีผู้เสียชีวิตเบื้องต้นท่านผู้ชมฮะ และเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อท่านผู้ชม สถานการณ์น้ำณขณะนี้ การขยายวงกว้างอย่างต่อเนื่อง ไปไกลประมาณสัก3 กิโลเมตรจากแม่น้ำปิง กว้างออกทุกทิศทาง ตั้งแต่เทศบาลนครเชียงใหม่ไปกระทั่งถึงพื้นที่ท้ายน้ำหลายอำเภอและบางส่วนของจังหวัดลำพูน อย่างโซนล่าสุดที่เข้าท่วมก็คือโซนถนนเจริญเมืองตลอดทั้งสาย ยาวต่อเนื่องไปนะครับซูเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปางทางหลวงหมายเลข 11 เลงเอ่อท่วมบางจุดของแยกหนองประทีป ถนนแก้ววรรณรัตน์ตลอดทั้งสาย ขยายกว้างไปถึงถนนวงแหวนรอบที่2และถนนวงแหวนรอบที่3จุดที่ใกล้กับริมแม่น้ำปิง นอกจากนี้
ก็ยังข้ามฝั่งถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปางหรือว่าทางหลวงหมายเลข 11 ไปที่ฝั่งตะวันออกซึ่งหนักกว่าน้ำท่วมเมื่อปี 48 ค่ะ
และเราจะปิดท้ายภาพที่ค้างเอาไว้ การอพยพผู้ป่วยตามบ้านต่างๆที่เห็นทั้งกรณีของคนสูงอายุคนต่างชาติก็มีนะที่ถูกน้ำท่วม แต่ไม่ได้ความยากลำบาก บางราย ต้องใช้ออกซิเจนและลำเลียงกันตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา
<laughs>